เล็กๆนะครับนี่ประเทศลาวนะครับ คือ เจ็บครับตรงนู้นเดินนะครับนี่ถนนใต้นี้คือชิดขวาวิ่งชิดขวาครับผมประเทศลาว นี่ถนนประเทศลาวครับผมก็สบายอยู่นะครับผม เครื่องฟ้าเครื่องพ้นนี่ เห็นไหมรถสิบล้อของประเทศลาว นะครับนี่รถของประเทศลาวนะครับผม ก็เรา นี่ป้ายของเขาเห็นไหม นี่ นี่ชิดขวารถมอไซค์นะครับเหมือนกันครับผม นู่นน้องๆครับผม ประเทศลาวเข้ามาซื้อของกันกับ ร้านค้าเห็นไหม ไป อ่าครับผม ร้านอะไรนะ อาหารตามสั่งอ๋อร้านอาหารตามสั่ง นะครับในร้านต่างๆในประเทศลาว นู่นเป็นเบียร์ ครับเบียร์ลาว น่าจะร้านใกล้เครื่องดื่มในพวกนี้นะครับผม ก็นี่ไม่แน่ใจกันตรงนี้ก็คือนานแล้วครับเคยข้ามมานานแล้ว นานมากเลยครับอืมเมื่อจะเป็นสะพาน ข้ามนะครับมิตรภาพไหมสะพานมิตรภาพไหมนี้ อ่าผมมายืนตรงนี้นะครับผม ยืนตรงนี้นี่คือรถแท็กซี่นะครับ นี่คือรถแท็กซี่นะครับรถแท็กซี่ฝั่งลาว นี่จะเป็นแบบนี้ครับนี่แท็กซี่ฝั่งลาวน่าจะเป็นรถไฟฟ้าเลยนะตัวนี้เออรถ อี วี นะรถ อี วี ไฟฟ้าเราใช้รถ อี วี เยอะเลยนะครับ สันดาปรถน้ำมันก็ไม่ค่อยใช้กันแล้ว นะครับ อืม โอเคผมเข้ากลับเข้าร้านก่อนครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม สวัสดีนะครับนี่สะพานมิตรภาพ ไทยลาวนะครับผม ตอนนี้ผมนั่งอยู่ฝั่งลาว นั่งอยู่ฝั่งลาวเพื่อ รอลงคลองครับแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศ มาเก็บภาพบรรยากาศให้นะครับผม สวยมากครับนี่เป็น อ่าแม่น้ำโขงนะครับ แม่น้ำโขงครับผม นี่ อยู่ริมฝั่งแต่ฝั่งฝั่งนี้เป็นฝั่งลาวนะครับแต่ฝั่งที่ผมอยู่นะครับ นะครับ นี่นนนนภรรเมีย ภรรเมียกำลังถ่ายบรรยากาศนะครับผม อากาศหนาวครับผมหนาวมากครับผม อากาศหนาวครับผม นี่ นู่นเป็น สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับซูมไปเอ็นชัดไหมเอ่ย ครับผมนี่เป็นแม่น้ำโขงนะตอนนี้ผมอยู่ฝั่งลาวครับผม อยู่ฝั่งลาว รอลงโค้งก็มาเลยบรรยากาศใหม่ๆนะครับผมไม่เคยมานะครับผม ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมไม่เคยมาลาวเลยนะครับผมโคตรตื่นเต้นเลยครับผม อืมครับ ฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งไทยนะครับฝั่งโน้นจะเป็นฝั่งไทย ป้ายตัวหนังสือเลย เห็นซูมไม่ค่อยชัดเท่าใดนะครับ อ่าครับผม รถกำลังข้ามนะครับรถกำลังข้าม ไปฝั่งลาวนะครับ ข้ามมาลาวแล้วก็ข้ามกลับไปไทยนะครับ ข้ามเวลาผมจะกลับกับผมต้องข้ามสะพานนี้กลับนะครับ นี่คือสะพานที่หนองคายครับผม โอเคครับผมฝากกดติดตาม ดนุพรด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok นะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับผมสวัสดีครับ